สวัสดีครับ ครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda นะครับ Honda Civic ที่เขาเรียกกันว่านางฟ้านะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ สีเดิมครับ ไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับน็อตไม่ขยับด้วย มือเดียวป้ายแดงครับถือว่าหายากนะครับ กับราคาที่จับต้องได้นะฮะ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย Honda Civic ปี ศูนย์เจ็ด นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสี่ แสนนะครับ แต่วันนี้ครับ ราคาหลัก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับโอ้โห ถือว่า ถูกมากครับ รถสวยครับมือเดียวป้ายแดง เราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทั้งสี่บานนะครับเบาะหนังนะครับ เบาะเดิมๆ ครับนี่ภายใน ข้างบนก็สะอาดสะอาดนะครับ ครับในสติกเกอร์อยู่หมดครบหมดเลย ครับไปดูฝั่งคนขับข้างหลังนะครับ นี่ โอเค สวยครับสะอาด รถมือเดียวอย่างว่าแหละครับ เอาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โหนี่ครับห้องเครื่อง สวยมากครับ นี่ครับน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ ใครที่หารถใช้อยู่นะครับ Honda Civic นะครับนางฟ้าปี ศูนย์เจ็ด ราคาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จะสดจะผ่อนนะครับก็โทรมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ ห้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด Honda Civic นะครับ ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดง โอเคนะครับ สวัสดีครับ